สาธิตการเซตความสามารถในการโทรออกของ PABX นะครับ NEC รุ่น SL1000 หรือ SL2001 นะครับสองรุ่นนี้เซตเหมือนกันนะครับ โดยใช้หัวเครื่องคีย์ดิจิตอลนะครับ อันดับแรกก็กดปุ่ม speaker นะครับ sharp down sharp down นะครับ มันจะให้ใส่ password default จากโรงงานก็เป็น1ถึง8นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 เสร็จแล้วก็กดปุ่ม hold นะครับ มันก็จะขึ้น program mode ก็ใส่ฟังก์ชันที่จะปลดล็อกนะครับ 210401 นะครับ เคอร์เซอร์จะกระพริบตรงเบอร์ภายในแรกนะครับ ที่เป็นเครื่องคีย์อยู่ตอนนี้เบอร์ 200 สมมติผมจะเปลี่ยนความสามารถการโทรออกของเบอร์ 205 ผมก็พิมพ์เลยนะครับ 205 แล้วก็กดปุ่ม DND 2 ครั้ง ให้มากระพริบที่คลาสตอนนี้ถ้าคลาส2นี่ห้ามโทรต่างประเทศนะครับ ก็สมมติผมจะให้โทรต่างประเทศได้ก็ใส่เป็นคลาส1แล้วก็กดปุ่ม hold นะครับ กดปุ่ม hold แล้วก็กดปุ่ม mute นะครับสี่ครั้ง เพื่อที่จะออกจากโปรแกรม จะขึ้น saving อย่างเงี้ยเรียบร้อยครับ แต่ถ้ามาตรวจสอบอีกทีว่าเปลี่ยนแปลงหรือยังก็เข้าเหมือนเดิมนะครับ speaker sharp down sharp down 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็โฮแล้วก็ใส่ 210401 ใส่เบอร์ภายในเมื่อกี้นะครับ 205 กด DND สองครั้ง นี่นะครับ มันกระพริบเคอร์เซอร์อยู่คลาสหนึ่งแล้ว เมื่อกี้เปลี่ยนแปลงแล้วก็โอเคแล้วครับ แสดงว่าสมบูรณ์นะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ